พอดีเรากำลังมองหาอ่างเพื่อจะ renovate บ้าน renovate ห้องน้ำอยู่พอดี แล้วเจอเจอเว็บไซต์ของ Lavenz เนี่ยขึ้นมาใน Facebook แล้วก็ดูแล้วดีไซน์มัน match กับตัวดีไซน์ห้องน้ำใหม่ที่เราวางไว้ครับ ก็เลยลองติดต่อทาง Lavenz ดูครับผม พอดีไปเจอในเว็บไซต์ครับเขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุก เราก็เลยไปร่วมกิจกรรม แล้วก็เล่า inspiration แล้วก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลพอดีครับผม โดยส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่ให้ความใส่ใจในห้องน้ำค่อนข้างมากเลย เราก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์ที่แบบ ดีไซน์ที่จะตอบโจทย์จริงๆนะครับ เราก็เลยไปเจอตัว Lavenz Simply พอดีนะครับ แล้วก็เฮ้ยมันเข้ากับคอลเลกชันสไตล์ที่เราจะตกแต่งห้องน้ำให้เป็นเหมือนโรงแรม ให้กลับมาบ้านแล้วมีห้องน้ำที่เราจะใช้ชีวิตที่เป็นส่วนตัวพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ เราชอบไปเที่ยวเนาะแล้วเราก็จะไปดูห้องน้ำตามโรงแรมต่างๆ ที่มันมีดีไซน์ที่แตกต่างกันไป แล้วเราเคยนึกอยู่เสมอว่าทำไมเราไม่เปลี่ยนห้องน้ำที่บ้านเราให้เป็นสไตล์โรงแรมล่ะ เพราะห้องน้ำเนี่ยมันเป็นเวลาที่ที่ผมเชื่อว่าแต่ละคนก็จะได้ใช้ชีวิตเป็นเป็นช่วงเวลาที่เป็น individual เป็นส่วนตัวสุดๆแล้วสำหรับในห้องน้ำนะครับ ก็ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เติมเต็มความสุขในชีวิต ดีไซน์ของ Lavenz เนี่ยมามาไกลมากเลย ไปเดินตามบุญถาวรเราก็จะเห็นงานดีไซน์เขาที่ออกออกดีไซน์ใหม่ๆ แต่ละคอลเลกชันประจำปีอะไรเงี้ยครับ และอย่างตัว Lavenz Simply เรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่ฉีกไปอีกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้สะท้อนตัวตนของของคนที่เลือกได้นะครับ มันทำให้ combination ต่างๆเนี่ยมันออกมาได้ลงตัวทำให้เรามี choice ในการเลือกให้เหมาะกับห้องน้ำสไตล์ของเรามากยิ่งขึ้นด้วยครับ รูปดีไซน์ที่ทางดีไซเนอร์เราออกแบบไว้ครับ เราก็อาจจะยังเห็นภาพไม่ค่อยชัด แต่พอวันนี้มาได้ติดตั้งจริงๆเนี่ยได้ทีมช่างมืออาชีพมาช่วยติดตั้งเนี่ยก็ประทับใจเลย และยิ่งเห็นงาน finishing ออกมาเนี่ยงานมันสวยกว่าที่เราคิดไว้นะครับ match กับห้องน้ำได้เป็นอย่างดี แล้วก็กลมกล่อมกลมกลืนไปกับดีไซน์ของห้องน้ำได้อย่างดีเลยครับ จริงๆ เรามีความประทับใจเราไปเมืองนอกเราเห็นพวกโรงแรมหรูๆเนี่ยเขาใช้อ่าง เราก็จะเจอพวกอ่างที่เป็นอ่างผิวด้าน เราก็เอ๊ะสงสัย แล้วยิ่งพอมาเจอ Lavenz Simply ที่แบบให้ดีไซน์ให้สัมผัสที่เหมือนกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะให้สัมผัสที่แบบเป็นสไตล์ satin matte นะครับเป็นเป็นสไตล์เหลือบเงานะครับก็จะทำให้ดูหรูหราดูดูอารมณ์นุ่มสุขุมนุ่มลึกนะครับแล้วก็พวก fitting ต่างๆนะครับก็ลงตัวดีนะครับพวกพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ระยะรอยต่อพวกนี้ก็จะจะถือว่าถือว่าเนียนเลย แต่ตัวนี้ทำให้ มันเรียบเนียนแล้วก็ได้ระยะคมมุมขอบต่างๆเนี่ยที่ที่ที่ถือว่าเนียบเลยครับตัวนี้ครับผม